เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมารับกันที่นี่ แล้วก็ไปขายตามตลาดนั้นนะ ต้นคลิปอันนี้ร้อยแปดสิบบาทครับ ถั่วชาม เดี๋ยวพาไปดูข้างบนครับ เดี๋ยวนี้ดูกันดูก่อน เซรามิกกับแก้ว บนโต๊ะกิโลละแปดสิบบาทสิบห้ากิโลหกสิบบาทห้าสิบกิโลห้าสิบบาท นี่รองเท้า อันนี้ครับ อืมครับ เดินกันแบบรอบๆอันนี้เซรามิกนะอันนี้โซนเซรามิก อันนี้เป็นเซรามิก แบตหมดบอกแบตแบตหมดบอกผมด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็น ของใช้พวกแก้วพวก เสื้อผ้านะครับในเสื้อผ้ากันเดินแบบเร็วๆเลยนะ อุ้ยนี่ข้างในข้างข้างหลังนี่เป็นมีเป็นถ้วยใส่ข้าวเลย อุ้ยตรงนี้ก็มีลำโพงนี่นะ เทคนิคโอ้โหลำโพงเทคนิค นี่ลำโพงเทคนิคนะพี่น้อง เอาไปเดินดูตรงนี้ก่อน ล็อกนี้ล็อกนี้ เซรามิกนะครับเซรามิก งานเซรามิก แก้วสีดำยี่สิบบาทต่อหนึ่งใบถ้วยน้ำจิ้มสามช่องห้าสิบบาทหนึ่งใบ ถ้วย ทำขนมสิบหนึ่งใบอ่ะประมาณ นี่ถ้วยข้าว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 ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่ามัน ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับผมติผมก็เดินอยู่ในในในกรุงเทพนะ ในสายสี่บ้างเลย ครับ สายสีหม้อข้าวสวยมากเลยอ่ะหม้อขนาดเล็กหนึ่งร้อยขนาดกลางร้อยห้าสิบใหญ่สุดสองร้อย นี่ดูกันได้เลยครับ เล็กน่าจะเป็นอย่างนี้ เล็กหนึ่งร้อย อันนี้กลาง อันนี้กลางอันนั้นใหญ่นะครับ สองร้อย นี่แก้ว ถ้วยขนมชิ้นละสิบบาท นะครับนี่ เอาไปจิบน้ำชากาแฟ นี่แบบ ไม่ต้องไปซื้อของใหม่ครับของของญี่ปุ่นนำเข้านะครับ รายละเอียดนี้ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับผมรายละเอียดมาติดตามกันได้ อ่ะเราไปเดินโซนนั้นไป โซนโน้นนะครับโซนโน้น อันนี้ก็จะเป็นตู้ ตู้ตู้หมื่น หกแปดร้อย สามพันสอง รถคนแก่ก็มีนะรถคนแก่ วิวชงวิวแชร์ นี่แปดพันแปด หกพันเก้า แปดพันเก้า หกพันเก้า หกพันแปด แน่ หกพันห้า เก้าพันห้า หมื่นสองนะครับ สามพันแปดหรือเปล่าอันนี้แปดพันเก้านะครับที่เขียนติดไว้ที่หน้าหน้าตู้นะผมดูตามนี้นะเก้าพันแปดอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นโค้ดหรือว่าเป็นอะไรนะแปดพันเก้า ห้าพันหก นะครับ อันนี้เก้าพันห้า ห้าพันเก้า เนี่ย เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะมารับกันที่นี่ แล้วก็ไป ขายตามตลาดนั้นนะ ผมชี้เป้าให้กับคนที่เขา อยากจะ เอาไปทำธุรกิจต่อยอดนะครับ ทำธุรกิจต่อยอดขาย เหมากันไปนะครับ อันนี้เซรามิกเซรามิก ถ้วยถั่วชามเซลกิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นครับพี่น้องโมเดลงามๆนี่ใส่ ผลไม้ใส่อาหาร เพียบ โอ้นี่อย่างนี้สวยเลยอะ ทำของเขาแตกแล้วเนาะ เออนี่สวยไหมล่ะ ดูภายนอก นึกว่าเล็กๆนะแต่พอเข้ามาข้างในแล้ว โอ้ว้าวเลยอ่ะโอ้ว้าวเลยครับ อันนี้ก็เป็นไม้แบด ไม้แบดไม้เทนนิสนะครับใช่ มีโคมมีนี่ นี่เลย เขาเรียกอะไรหลอดไฟในบ้านอ่ะเออ โน่นโน่นลืมดูนะสวยยังสวยเลย ไป ตรงไหนไปตรงนี้เดินยังเดินละ นะครับ อันนี้แก้วโซนแก้วนะครับ โซนแก้ว เยอะ อ่ะอันนี้แปดพันเก้า เจ็ดพันเก้า เจ็ดพันเก้า ห้าพัน หกพันเก้า เก้าพันแปดนะครับ เจ็ดพันเก้า ห้าพันเก้า หมื่นสอง เซล นี่อันนี้อันนี้ เก้าพันแปด แปดพันเก้า เจ็ดพันเอ่อแปดพันเก้า สองพันสอง เก้าพัน ห้าพันแปด โอ้ยแก้วยังสวยเลยอ่ะ เบียร์เบียร์ นี่เก้าพัน หกพันเก้านะครับไอ้โซนแก้วโซนเซรามิก นี่ก็จะมีถ้วยหกพันเก้า สี่พันเก้า หมื่นสอง แปดพันห้า ก็ว่ากันไป นะครับหมื่นเจ็ดพันสอง เจ็ดพันเก้า หมื่นเก้า หมื่นห้าเก้า เก้าพันแปด นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ไปดูตัวโซนนั้นไปดูโซนนู้น เอาแบบรวดเร็วนะครับผมเพราะว่า มันเยอะ มาไม่หวาดไม่ไหวนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแก้วกาแฟคนที่หลับสำหรับคนที่ มีบ้านสวยๆอยู่แล้ว นะครับ นี่ร้อยร้อยแปดสิบบาทเอง ถูกอย่างเวอร์ถูกอย่างเวอร์นะครับ นี่ แก้ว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 ชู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 แก้วแก้วแก้วนี่ยังสวยครับพี่ ขอบเป็นขอบเงิน ร้อยห้าสิบบาทอ่า ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับ นี่ ใครที่ดูอยู่นะ capture หน้าจอแล้วก็ มาสอบถามเฮียได้เลยเอาดีดีกว่า capture แล้วโทรมาสอบถามส่งไลน์มาให้เฮียเขาให้ดูของส่งของเช็คของอะไรเงี้ย เห็นเมื่อกี้ยกมาเป็นลังเลย เห็นไหมครับที่ต้นคลิปครับ ต้นคลิปอันนี้ร้อยแปดสิบบาทครับ ร้อยแปดสิบบาทร้อยห้าสิบบาทแก้วอย่างใหญ่เลยอ่ะ อันนี้เป็นเซรามิกอันนี้เครื่องถ้วยเครื่องชาม งาน ทองหลงทองเหลืองนะ สองร้อยห้าสิบ อันนี้อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ของ เครื่องของเล่นของเล่นนี่ของเล่นสำหรับเด็ก ของเล่นสำหรับเด็กนะครับ นี่แม่กอล์ฟ ไม้กอล์ฟ นี่ นี่ เก้าร้อยห้าสิบห้าสิบบาท หกร้อยเก้าสิบ ไปไปดูข้างบนกันจักรยาน เดี๋ยวขอเบอร์โทรน้องห้าสิบบาทเก้าสิบห้าบาทแปดสิบบาทหกสิบบาทนะครับ capture เดี๋ยวพี่มาขอเบอร์โทรเนาะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ดูคลิปอยู่อ่ะแล้วสมมุติว่าเรา capture หน้าจอส่งไลน์มาทักแล้วมีบริการจัดส่งไหม
อันนี้หนูก็ไม่รู้ต้อง
ไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่ก็ต้องถ้าแกมาก็โอเคอยู่คุยกับแกได้แต่แกยังไม่มาอ้ย่างนี้ไง
คุยอยู่ โอ เพราะว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ข้างบนพี่ขึ้นไปดูได้นะจักรยาน
อาจจะ ขึ้นได้เดี๋ยวบันไดบันไดฟัง
บันไดทางนี้เนาะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะจักรยานมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่
ก็ราคาถ้าของเด็กหลักพันพันสองถึงไอ้พันห้าถ้าไทยบ้านก็พันห้าถึง
หลักพัน อืม ของของนี่มาลง เอ่อ รอบรอบจะมาลงโกดังที่มาส่งอ่ะเขาเปิดเปิดเขาเรียกอะไรเปิดตู้ครับจะมีวันไหนบ้างอะครับ
ปกติทุกสามอาทิตย์
สามอาทิตย์
ทุกสามอาทิตย์แต่ว่าตอนนี้เอ่อโคโรนาตอนนี้ทุกเดือนเดือนนะ
ทุกสามอาทิตย์ อืม ใครๆก็เจอปัญหานะใครๆก็แย่นะครับ นี่
ตอนนี้ตู้แพง
ตู้ก็แพงแต่จะ
แพงประมาณห้าหมื่นบาทแพงกว่าปกติ
เพราะว่า ที่ที่เฮียผมที่ผมรู้จักที่เฮียธนคมเขาไปเอาไปหิ้วลำโพงจากญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ เขาไปไหนไม่ได้เลยเขาเขาเครียดมาก
อืม
เพราะว่าเขาจะเอาไปเอาลำโพงพวกลำโพงสองทางสามทางญี่ปุ่นเหมือนว่าเขาเดินทางเองแล้วก็ไปหิ้วกลับมาประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ติดต่อศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง แปด สี่ สี่ แปด
ครับ
ชื่อ
ชื่อคุณเอ๋
คุณเอเนาะนะครับผมสนใจทำธุรกิจต่อสนใจจะรับไปขายต่อก็คุยกับเจ๊ได้เลย
ได้
เขาจะได้ คุยราคาพิเศษให้
ครับ
ขอบคุณครับผมก็เส้นทางมันอยู่ตรงขาเข้าขาเข้ากรุงเทพ
ครับ
ขาเข้ากรุงเทพเดี๋ยวผมจะปัก location ปักปักหมุดไว้ให้นะครับให้สำหรับคนที่อยากได้ของดีๆของสินค้าที่แบบราคาถูกๆเพราะว่าเมื่อกี้ฟังราคามาจักรยานนี่ก็ถูกถูกมาก
ครับ
ถูกกว่าในกรุงเทพอีก
ใช่
<laughs> ถูกกว่าในกรุงเทพอีกย้ำนะถูกในกรุงเทพอีกเพราะว่าจักรยานแม่บ้านอ่ะ สองขึ้นเกือบสามเกือบสี่
<laughs> เราสตาร์ทพันสอง
อืมเพราะว่าเราเหมือนว่าเราเป็น dealer
ครับ
เป็น dealer มาเอ่อให้เหมือนลูกค้ามารับต่อไปขายต่อประมาณขอบคุณครับผมเปิดทุกวัน
ครับ
โอเคขอบคุณครับผม อันนี้พี่เขาพี่เขาก็สวัสดีพี่ อันนี้ก็ไปลงที่สระแก้ว
แก้ว
สระแก้วโอ้ยได้ของเต็มคันเลยนะเนี่ย
ครับ
ใครที่ สนใจสินค้าอะไรเงี้ย ปกติไปขายในตลาดอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ไปหาพี่เขาได้เลยมีของเต็มเพียบ
ครับ
นะราคากันเอง
อรัญญประเทศ
อารัญญประเทศนะครับ
จากต้น
ช่างต้น
ครับผม
มีเบอร์ติดต่อไหมพี่
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
แปดหนึ่งสี่
แปดหนึ่งสี่
สามหกแปดแปด
สามหกแปดแปดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว